สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันอีกนะครับมาคุยกันอีกนะครับ ก็ คุยกันแบบสบายๆนะครับ ก็เป็นวันนี้ก็มาคุยกันเรื่อง ประชาชนนะไม่ต้องการรัฐบาลนะและไม่ต้องการเผด็จการมาครองเมืองนะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็ นับตั้งแต่มีการเรียกร้อง ปฏิวัติรัฐประหารมาตั้งแต่ต้น และรัฐบาลนี้ก็จะบอกว่าจะเข้ามาบริหารประเทศ ด้วยความโปร่งใสนะครับ นะด้วยความโปร่งใส แรกๆประชาชนเขาก็ดีอกดีใจกันไปทั่วนะครับ ว่าเออ เมื่อได้ คนประเภทนี้เข้ามานี่ รัฐบาลประเภทนี้เข้ามานี่ทุกคนเขาก็ดีอกดีใจกันนะครับว่า อย่างน้อยก็มีคนที่มาทำให้ประเทศชาตินะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ไปไปมามานี่ มันไม่ใช่นะครับ ไปไปมามาไม่ใช่ในระหว่างที่ ดำรง ตำแหน่งอยู่ห้าหกปีนี่จนทุกวันนี้นะครับ ประเทศชาติก็มีแต่ความล่มจมลงเรื่อยๆนะครับ มีแต่ความล่มจมลงเรื่อยๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ก็กลายเป็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ ไม่อยากจะนึกเลยนะว่ามันจะมาเกิดเหตุ การของ รัฐบาลชุดนี้ มีการกระทำที่ ไม่ชอบโดยกฎหมาย ทุจริตคอร์รัปชันเป็นว่าเล่น ทำให้ประชาชนทั่วประเทศ มีแต่เรื่อง เดือดร้อนนะครับ มีแต่เรื่องเดือดร้อนเนื้อร้อนใจ ทำความบรรลัยให้กับประเทศชาติ และไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าที่ประเทศชาติไปไม่รอดเพราะตัวเอง เหตุผลเพราะอ้างรัฐธรรมนูญ นะอ้างรัฐธรรมนูญซึ่งได้คุ้มครองพวกปฏิวัติรัฐประหารเอาไว้ คุ้มครองเผด็จการไว้ไม่ให้มีการฟ้องร้องนะครับ มีการยักย้ายถ่ายเท เงินของทางราชการ นะ เอาไป ใส่บัญชีลูกๆหลานๆ เมียตัวเองลูกตัวเองหลานตัวเองกันเป็นทิวแถวนะครับ ทั้งสภานะครับทั้งสภา <coughs> ไม่ว่าจะเป็นสวสสนะครับ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆที่จะต้องถูก เรียกร้อง เงินทองเพื่อช่วยรัฐบาลในเรื่องต่างๆ บริษัทบางบริษัทเขาก็อยู่ไม่ได้พออยู่ไม่ได้ก็ ทำให้ พนักงานต้องตกงานกันเป็นแถวแถวเพราะไม่สามารถที่เอาเงินมาใช้จ่ายหรือมาจ่ายให้ กับรัฐบาล ที่เรียกร้องต้องการเงินค่าโน่นค่านี่ เอาไปทำโน้นทำนี้นะครับ และในที่สุดรัฐบาล ก็ไม่เคยมาช่วยเหลือประชาชนอย่างที่คุยโวโอ้อวดนั้นไว้นะครับ ทุกวันนี้ น้ำท่วมไปทั่วแต่ว่ารัฐบาลไม่เคยไปเหลียวแล ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมกันเอาเอง นะครับ และอย่างนี้เราจะมาบอกว่ารัฐบาลมาช่วยเหลือประชาชนมาช่วยเหลือ มาทำความดีให้กับประเทศชาติได้ยังไง แม้แต่ตัวเองก็ไม่ยังให้ตรวจมีการตรวจสอบ ไม่มีการให้ตรวจสอบยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินกันเป็นว่าเล่น เอาเงินภาษีของประชาชนมาทำลาย นะครับ เอามาทำลาย จนกระทั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันผันแปร นะประเทศไทยนี่ พบกับความวิบัติ จึงได้เกิดมีการ รณรงค์นะให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา เขาก็ออกมาประท้วง ประท้วงแล้วเขามาประท้วงในท่ามกลางที่ใช้กฎหมายเฮงซวยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรกฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นกฎอัยการศึกอะไรก็แล้วแต่ ผลสุดท้ายนี่ประชาชนคนไทยเขาก็รู้เลยว่ากฎหมายที่เอามาบังคับใช้กับประชาชนใช้ไม่ได้ผล ใช้ไม่ได้ผล นะต่อให้มีพรก โรคติดต่ออะไรก็แล้วแต่ประชาชนคนไทยทุกวันนี้เขารู้ เขารู้ซึ้งแล้วว่า ไอ้ที่มันทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันคือเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้น ประชาชนเขาก็จับจุดตรงนี้ได้ ก็เลยออกมาประท้วง แล้วก็ไม่กลัวพรกฉุกเฉินไม่กลัวการถูกจับด้วย เพราะทุกคดีที่เวลาขึ้นศาลขึ้นศาลศาลจะปล่อยหมดปล่อยเกือบหมดเลยนะครับคดีพวก การเมืองเนี่ยเพราะเขาก็ไม่รู้จะจับไปทำไม <coughs> ไม่รู้จะตัดสินไปทำอะไร นะครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยทุกวันนี้เขาไม่กลัวเรื่องพวกนี้กันแล้วนะครับ และขณะนี้ก็มีพวกเฮงซวย นะไอ้พวก ทำลายชาติที่จะพยายามตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นมาเพื่อทำลาย คนที่เรียกร้องในระบอบประชาธิปไตยคนที่เรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องความยุติธรรมให้กับประชาชนทั้งประเทศ เพราะไอ้พวกนี้มันกลัวหมดอำนาจวาสนา กลัวจะอยู่อำนาจได้ไม่นาน แต่ผลสุดท้ายก็คือกฎแห่งกรรมมันมีอยู่จริง ใครไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครสนใจกันอยู่แล้ว เพราะมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล นะครับ ฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะ คนเขาไม่กลัวกฎหมายต่อให้มีกฎหมายประหารชีวิตเขาก็ยังไม่กลัว ประเทศไทยมีกฎหมายประหารชีวิตมาเพื่อ สั่งประหารชีวิตคนที่กระทำความผิด เขาก็ยังไม่กลัว นะผลสุดท้ายก็ ตัดสินประหารชีวิตผลสุดท้ายก็เหลือตลอดชีวิต เดี๋ยวลดนู่นลดนี่มาเหลือก็ติดไม่ถึงห้าปีสิบปีก็ออกจากเรือนจำเขาถึงไม่กลัว เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะตำรวจทหาร ประชาชนเขาไม่กลัวกันแล้วนะครับ เขาไม่กลัวกันแล้ว และอย่าลืมนะครับการที่ รัฐบาลเนี่ย ไปบังคับขู่เข็นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะไปคุกคาม คนเห็นต่างนะครับไอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับตำรวจทหาร ระวังนะครับท่านจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ระวังประชาชนที่เขาไม่พอใจแล้วเขาไปคุกคามลูกของท่านบ้าง คุกคามลูกเมียของท่านบ้างเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนเดี๋ยวท่านจะเสียใจ แต่ถ้าท่านคิดว่าการที่รัฐบาลสั่งให้ท่านทำอย่างนี้ แล้วมันไม่ชอบโดยกฎหมายนี่ท่านก็ควรหยุด นะหยุด แล้วก็มาเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยให้มันอยู่ยงคงกระพัน ประเทศชาติจะได้มีการ มีได้เดินหน้าต่อไป โดยไม่เคอะเขินนะสามารถติดต่อต่างประเทศได้อย่างสบายๆ ทำมาค้าขึ้น ประชาชนคนไทยทุกคนก็จะได้มีงานมีการทำ นะแต่ไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ ไปตัดนะไปตัด นู่นตัดนี่เขานะ เหมือนกับที่ไปรัฐบาลไทยไปฟ้อง ให้ศาลมีคำสั่งไปปิด รายการ อของ อะไรรายการโรยัลมาติมาติเพลสอะไรนั่นนะครับ ก็ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะไปสั่งให้เขาแต่ผลสุดท้ายก็ ประเทศไทยก็ไป ไปทะเลาะกับบริษัท ซึ่งบริษัทของ Facebook อยู่ไหนอยู่อเมริกาไปทะเลาะกับใครทะเลาะกับอเมริกาผลสุดท้ายนี่ประเทศไทยก็ไปไม่รอดเหมือนเดิม นะครับไปไม่รอด นะเพราะศาลไทยไม่สามารถ สั่งไปถึงนู่นได้ถึงแม้จะมีศาลไทยจะมาบังคับ ให้กับ ปกปิดรายการไอ้ของไอ้ของเขาก็ก็แล้วแต่แต่ หลักของความเป็นจริงเขาก็สามารถเปิดได้พอปิดตรงนี้เขาก็เปิดตรงนู้นก็มีคนเข้าไปชมกันเยอะแยะนะครับ นะเพราะอะไรเพราะมันเรื่องคือคนเรามันต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันไปเร็วนะไปเร็วเราไม่สามารถไปบังคับเราปิดเฉพาะอันนี้แต่เราไม่สามารถไปปิดเฉพาะอันโน้นได้ศาลสั่งว่า ยู แอล นี้ปิดแต่ ยู แอล อื่นปิดไม่ได้นะ มิฉะนั้นศาลก็ต้องนั่งทำงานอยู่กับเรื่องพวกนี้กันกันกันไม่ต้องทำคดีอื่นเลยนะครับ และถ้าโดนคดีถ้าเกิดศาลเขาเกิด เฟซบุ๊ก มันพาขึ้นศาลโลกแล้วทีนี้แหละครับประเทศไทยจะหนาวนะครับ ทำเล่นไปนะครับ เพราะไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องของความเห็นต่างนะ เป็นความเห็นต่าง เราปิดในประเทศเราแต่คนเขาก็ยังดูได้นะเขาก็ยังดูกันอยู่ นะเขาก็ยังดูเขาก็ยังมีสมาชิกมาเรื่อยๆ นะ <coughs> แต่ว่าต่างประเทศเขา รู้กันหมด ประเทศไทยคุณจะไปปิด หูปิดตานั้นคงจะยากนะครับเพราะคนไทยเป็นคน ช่างรอบรู้ช่าง สังเกตช่าง ต้องการสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอด วันนี้ ณวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะก็ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนกันยานี่ก็จะเป็น เป็นเรื่องของการลุก ลุกเป็นไฟนะครับประเทศไทยจะลุกเป็นไฟตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปนะครับกันยาตุลาเนี่ยนะแน่นอนนะครับเพราะว่าจะมีการชุมนุมมันสารพัด นะวันที่สามสิบนี่ไอ้พวกชังไอ้พวกที่มันบอกว่ามันรักชาติปานจะกลืนกินน่ะ นะที่มันตั้งมาพวกชังชาติอะไรก็มันนั่นแหละไอ้หมอวรงค์อะไรพวกนี้นะ อ่าวันที่สามสิบเนี่ยมันจะรณรงค์กันเพื่อที่จะ อ่าทีนี้คนที่ <coughs> รักความเป็นธรรมรักประชาธิปไตย ก็อยากจะดูว่ามันจะมาสักเท่าไหร่ นะ แล้วดูเรื่องคนใครแล้วดูด้วยว่าคนไทยคนไหนที่ไปร่วมกับคนพวกนี้เพื่อที่จะทำลายชาติต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรกปปส นะหรือคนเห็นต่างคนอื่นๆที่คิดว่า จะไปร่วมหัวจมท้ายเพื่อที่ทำลายชาติต่อไปกับพวกนี้ก็ดู ก็จะได้ดูได้เห็นกันในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้นะครับ นะเพราะมันมีกลุ่มพวกนี้เข้ามา แล้วก็ มันมี มีอยู่ นักมีคน เด็กอยู่คนแล้วผู้ใหญ่คนที่ออกไปประท้วงอยู่หน้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยถ้าเราดูให้ดีๆเนี่ยพวกนี้มันมันไม่มีความรู้ความสามารถอะไรหรอกมันก็ต้องถูกจ้างมาอย่างแน่นอน นะครับมันจะมาพูดเรื่องการมองการเมืองพูดเรื่องเศรษฐกิจสังคมมันยาก นะ และอายุก็ไม่รู้จะแล้วอายุก็ไม่รู้มันถึง การเลือกตั้งหรือยังนะไอ้ไอ้หนุ่มสองคนที่มันไปประท้วงอยู่หน้าอนุสาวรีย์นะครับ นี่นะครับ คือคือคือคนพวกนี้ ผลสุดท้ายก็คือเป็นหมาหมดเลยเป็นหมาหมด นะและการประท้วงเนี่ย อีกไม่นานน่ะ เดือนกันยาตุลาเนี่ยตุลานี่มันเป็น เดือนตุลาของประเทศไทยมันเป็นเดือนอาถรรพ์นะครับ เป็นเดือนอาถรรพ์ แม้จะเป็นสิบสี่ตุลา หนึ่งหกหรือหกตุลาหนึ่งเก้านะ พวกนี้เป็นเดือนอาถรรพ์ นะครับเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ในเดือนตุลาเกือบทั้งสิ้น ส่วนรัฐบาลไทยนี่นะถ้ารู้ตัวว่าไปไม่รอดก็ต้อง รีบแก้รัฐธรรมนูญตามข้อเรียกร้องนะครับมันแก้ไม่ยากหรอกรัฐธรรมนูญที่มันคุยโวโอ้อวดกันนะมันบอกแก้ยากแก้ยากถ้ามึงทำตามขั้นตอนมาตราสองห้าห้า สองห้าหก มันแก้ไม่ยากหรอกครับมึงทำทำตามสเต็ปก็จบแล้ว ส่วนในสวเนี่ยปัญหาเยอะมันก็ไล่ให้มันไปแม่งให้หมดอย่าให้มันอยู่ คนไหนที่มัน รักระบอบประชาธิปไตยในเมื่อมันเข้ามาแล้วมันจะทำก่อนที่มันจะลาจากสวมันก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ สักครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้อง รวมหัวรวมตัวกันสักหนึ่งร้อยคนนะ เพื่อที่จะ ช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่แก้ไม่ได้หรือไม่ก็ไปแก้มาตราที่เกี่ยวกับสว นะ แก้กับมาตราตัดสวออกให้หมดก็จบ นะครับเนี่ย มันจะได้ไม่มีปัญหานะมันแก้ได้หมดแหละครับถ้าจะแก้ยกยกเว้นแต่มันไม่แก้ตอนนี้รัฐบาล ไอ้ฝ่ายสสนี่ฝ่ายค้านนี่แม่ทะเลาะกันเองแล้วไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย นะพรรคก้าวไกลก็ต้องการอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยบอกต้องการอย่างนี้ไอ้เหี้ยแม่มึงอยู่พรรคฝ่ายค้านด้วยกันมึงยังมาทะเลาะกันเอง แล้วอย่างนี้เหรอมึงจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ และคนคนไทยประชาชนคนไทยทุกคนจำไว้เลยนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นอย่างนี้นะครับ สมัยหน้านี่ผมว่าควรเลิกได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเลือกแล้วพอเลือกมาเยอะแล้วเลือกมาจนทำอะไรไม่ได้แล้ว เลือกจนหงอเหงาหมกหงอยมาแล้วนี่นะ นะเราควรต้องหาพรรคที่ดีๆแล้วเราไปสนับสนุนกันใหม่แล้วนะคนไทยต้องคิดใหม่แล้วนะครับ คิดใหม่ทำใหม่ได้แล้วนะครับ เอาแต่คนเดิมหน้าเดิมเหมือนเดิมแล้วพอเวลาเขาให้แก้รัฐธรรมนูญแม่ปฏิเสธเฉยเลย มีมติหาเหวอะไรแม่งไม่เอาไม่แก้ แก้เฉพาะเป็นบางเรื่องบางราว แล้วไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลอะไรเขาก็ไม่รู้นะ เนี่ย ประชาชนเขานั่งดูอยู่ยืนดูอยู่พรรคเพื่อไทยนะครับผมบอกให้อย่าให้เป็นเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ ที่ยิ่งอยู่นานคนยิ่งไม่เอานะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับและต่อไปวันข้างหน้าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเขายังอยู่นี่ เกิดประชาชนเฮโลไปพรรคเรื่องพรรคก้าวไกลหมดทั้งประเทศแล้ว ได้คะแนนเสียงมาสี่ห้าร้อยคะแนนเสียงแล้วมึงจะหนาว นะ แปลกมากนะพรรคเพื่อไทยนี่เวลาทำอะไรนี่ทำแปลกๆแล้วไม่เคยที่ว่าจะเอาจริงเอาจังพอเข้าไปก็ดีแต่พูดจริงๆเลยนะเอาคือหลักการเวลาเขาเข้าถ้าจะช่วยเหลือประชาชนนะคุณต้องช่วยคุณต้องเดินหน้าแล้ว แต่ผมก็ขอแต่ก็ยังดีนะยังมีสสบางคนบางรายนะที่เขาอุตส่าห์ไปปไปประกันนิสิตนักศึกษานะอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะแต่พอเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เอา มันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ มันก็แปลกดีเหมือนกัน พอเราได้ดูข่าวอ่านข่าวดูมติของเขาแล้วเขาไม่เอาเรื่องพวกนี้นี่ กลับเป็นคนละเรื่องเลยนะไอ้มาตราหนึ่งกับมาตราสองอ่ะ ไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะมันแก้ได้ไม่ใช่แก้ไม่ได้แต่คุณจะแก้แบบไหน นะมันเขียนได้ นะมันแก้ได้ คุณไปพูดได้ไม่ใช่แก้ไม่ได้มาตราหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หมดเลยครับแม้กระทั่ง มาตราเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีอยู่หลายข้อหลายมาหลายมาตรานี่มันก็แก้ได้แก้ให้พระมหากษัตริย์อยู่ยงคงกระพันก็แก้ได้ แก้ให้พระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองก็แก้ได้แก้ให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจในบางสิ่งบางอย่างก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ไม่ใช่เอามองไม่เอามันทุกเรื่องไม่ใช่ นะมันแก้ได้หมดแหละ นะกฎหมายได้พระมหากษัตริย์เราก็แก้พระให้พระมหากษัตริย์ยังไงล่ะดียังไงแบบไหนเราก็ว่ากันไปนะ แต่เราไม่ใช่ไปริดรอนอำนาจพระมหากษัตริย์ เราต้องดูว่าพระมหากษัตริย์เราจะให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจในด้านไหนยังไงเราก็ทำไปไม่ใช่แก้ไม่ได้โอ้ยนี่เอาพระมหากษัตริย์มาพูดกันเลอะเทอะนี่ตอนนี้มันเอาพระมหากษัตริย์มาเล่นจนเลอะเทอะหมดแล้วนะคุณสังเกตดูนะครับ เออไม่เคยที่จะ ส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดีขึ้นแต่กลับไปไปพะไปวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าไป ทั้งต่างประเทศและในประเทศ ทำมันจนเสียหายไว้วายวอดหมด และพระมหากษัตริย์เราก็ไม่เคยออกมาชี้แจงไม่เคยออกมา บอกพี่น้องประชาชนว่า เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่พระมหากษัตริย์จะต้องมาชี้แจงพระมหากษัตริย์ก็อยู่ของเขา อยู่แบบสบายๆไม่ต้องมาเที่ยว ต่อล้อต่อเถียงกับประชาชนคนในชาติ แต่ ไอ้รัฐบาลไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกที่เห็นต่างพวกรักสถาบันปานยากืนเนี่ยพวกนี้พวกทำลายชาติโดยตรงเลยโดยเฉพาะเลยนะครับเวลาทุกครั้งที่มีเรื่องจะเอาจะเอารูปพระมหากษัตริย์ ออกมานำหน้าประจำเลยนะครับไอ้คนพวกนี้นะแต่จริงๆแล้วไม่ละมันทุจริตคอร์รัปชันกันทั้งนั้นเลยครับมันไม่ได้รักสถาบันจริง นะไม่ก็ได้รักสถาบันจริงคนพวกนี้นะครับ แล้วรัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนกันเลอะเทอะเละเทะนะทำให้ประชาชน อดอยากยากแค้น นะไม่เคยมาช่วยเหลือ นะตัวเองก็ รัฐบาลเองก็บ้าแต่เรื่องที่จะกู้เงินอย่างเดียวเลยกู้กู้กู้จน สมัยก่อนเขาไม่กู้เงินขนาดมากมายขนาดนี้เขาก็ทำประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ถึงทุกวันนี้ และพอมาสมัยนี้ทำไมต้องกู้เงินมากู้มาทำอะไร เอามาขุดถนนให้เป็นคลองแล้วก็ขุดคลองให้เป็นถนนนี่ไงซ้ำซากอยู่อย่างนี้แหละครับ นะ ทำซ้ำทำซากถนนบางสายนี่ ขุดแล้วขุดอีกถมแล้วถมอีก นะ โดยเฉพาะตามชนบทนี่ไปดูได้เลยขุดถนนเส้นเดิมขุดแล้วถมถมแล้วขุด อยู่เหมือนเดิมไม่เห็นมีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ ถนนเส้นเดียวกันนะ งบประมาณจะเพิ่มขึ้นทุกปีถนนเส้นเดียวทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรมากมาย เนี่ย แล้วก็โกงกินกันเป็นว่าเล่น ทำความชิบหายกับประเทศชาติแบบโอ้โหไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ โอ้อย่างนี้เหรอเขาเรียกว่ามาบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองผลสุดท้ายก็ มานั่งทุจริตคอร์รัปชัน นะไม่คิดถึงคนอื่นคนนี้เลยนะ นะ แล้วนิสิตนักศึกษาที่เรียกร้องในระบอบประชาธิปไตยที่เรียกร้องสามข้อนะสามข้อนะ เรียกร้องสามข้อของท่านนะนะขอให้ท่านทำตามนั้นนะท่านอย่าเอาสถาบันมาเล่น ถ้าท่านไม่เอาสถาบันมาเล่นเนี่ยท่านอยู่เพื่อแล้วรับรองเรียกร้องประชาธิปไตยท่านชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะล้านเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนเรื่องสถาบันนี่พอหลังจากได้รัฐธรรมนูญแล้วท่านจะเอายังไงก็ว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอีกช็อตหนึ่งแต่ช็อตแรกนี่ท่านอย่าไปยุ่ง อย่ายุ่งอย่าไปนั่นนะผมไม่ใช่ว่า อย่างงู้อย่างนี้นะครับแต่ผมต้องการให้การเรียกร้องในระบอบประชาธิปไตยนี่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็รัฐบาลชุดนี้มันจะได้ไปไปซะ ทำไปพ้นๆนะครับไม่ต้องมาเที่ยวนั่งบ้าบออยู่นะมานั่งหน้าสลอนและรัฐมนตรีดิจิตอลนี่ก็นู่นเราไป ไปส่งเสริมไอ้ไอ้ไอ้พวกที่สปอนเซอร์ ถอนตัวเป็นว่าเล่นอีกแล้วนะ เนี่ย ประชาชนทุกคนดูไว้ด้วยนะครับคนประเภทนี้เอาไว้ไหม มีคดีติดตัวอยู่แล้วมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงเนี่ย มีมีคดีติดตัวอยู่ แล้วมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง คนนึงก็ทำความผิด นะ นำม็อบ ไปปิดสถานที่ราชการตรงโน้นตรงนี้แล้วพอปัจจุบันนี้มานั่ง ห้ามหมู่นิสิตนักศึกษา อย่างโน้นอย่างนี้ห้ามประชาชนไป ไปบุกรุกตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้และตัวเองเวลาตัวเองทำแม่ทำไมไม่พูดเวลาว่าเวลาเขาให้สัมภาษณ์คุณพูดบ้างนี่ว่าสมัยก่อนผมทำอย่างนี้อย่างนี้พอผมเห็นปัญหาผมก็ไม่อยากจะให้รุ่นนี้มาทำตามผมคุณก็พูดสิทำไมคุณไม่พูดอ่ะคุณเสือกมาด่าเขาได้ไงไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกเลยนะ ไม่ถูกต้องเลยพวกคนพวกนี้นะครับ นะ ก็วันนี้ก็วันที่แปด ไอ้ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับก็เหลืออีกสามวันนะที่เขาบอกเขาจะไปประท้วงกันนะ นะแต่ของ นิสิตนักศึกษาระบอบประชาธิปไตยคนจะเริ่มมันเดือนกันยานะครับนะตอนนี้เราก็ ดูประเทศชาตินะล่มจมกับรัฐบาลชุดนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ